สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL และน้อง LT สวัสดีครับ อุ้ย ได้ไปส่งแม่เฒ่าแล้วบ่นี่ แม่เฒ่าสิหนีปะแล้ว LT เอ้ย หือ หือ อุ้ย แม่เฒ่าหนีปะแล้ววันนี้ นี่อยู่ 3 มื้อนึง เมือปะแล้ว
นี่แหละปะตั้ง
กำลังไปส่งแม่
เออ ปะตั้งเด้
บีเอ็มบ่เมือบ่ บีเอ็มน่ะ
โอ้สบายดี
ฮะ
ก็เมยโบเอียว สบายดี สบายดี
สวัสดีค่ะ เอ็มสบายดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่เห็นก่อนจังหวะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีหั่นนะ สวัสดีค่ะจังได๋
โอ้ย เจ็บท้อง เอ็มเอ้ย เอ็มเอ้ย แม่สบายดีแม่วันนี้
เอพร้อมเด้อแม่
เอ้ย พร้อมเด้อแม่ อย่าค้ากันเร็ว
เอพร้อมเด้อ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย นี่ได้มีจังเลย
สวัสดีค่ะ จังได๋สบายดีอยู่จ้ะ
โอ้ย มีสบาย
เออ เยี่ยมดี สวัสดีค่ะ
โอ้ มีเด้อ มีเด้อ
สบายดี สบายดี
เย็นเอาเอวกันแม่
บีเอ็มบ่เมือบ่ บีเอ็มอ่ะ
ทำปากกันเลย
เอาคำว่าส่งเด้อสะ คำว่าส่งนะแจ๊มเมือบ่
บ่เมือ
ฮะ
เมือ
เมือ
ว่าซั่นบ่ได้กินน้ำ
อยู่แม่อยู่อะไรมือมันใต้ไปดี
ขี้เป็ด มีขี้เป็ดเอาเลย เดี๋ยวก็ล้างออกจังกิน สวัสดีค่ะ
ว่าเมื่อยล่ะ อ่ะ เว้าเมื่อยเด้อ เว้าเมื่อยกับบีเอ็มเด้อ
บีเอ็ม สบายดีดู สบายดี เออ บ่ต้องสวัสดี
คำมาอีก สวัสดีค่ะเดี๋ยวเลย
เอามา เอามา
เพิ่นก็สบายดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่ละคน
สวัสดีค่ะ
ตีกันจักรอบแล้วมื้อนี้นะ
10 ล้านรอบ
ฮอดแต่บ่ถืกกัน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ยังว่า
สวัสดีค่ะ
เรียกพี่บ้าบ่ เอ้ยอยากกับบีเอ็มพี่บ้าบ่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดกี่หลายเด้อดิ
กันเลยบ่ได้กันกันหน้าบ่ได้กัน
เฮ็ดกี่หลายเด้อเด้
กันหน้า
ไปส่งไม่เท่าบ่
กัน
เมื่อไม่เท่าอยู่บ่
ว้าว
หือ
ว้าว
เมื่อบ่เมื่อไม่เท่าวะ
บ่ได้กันสบายดีบายดี
เมื่อไม่เท่าวะ
เห็นบอก
ทีเมื่อก็ไม่เท่าวะที
ปื้มมาช่วยเลยเรื่องนั้น
หือ
กับหอยการเทียบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเย็นเอ๊อยู่นี่หั่นน่ะ
ปนังตังนั่งแม่ใส่ไหม
เอ้ยเอ็นในนั้นก็แหละ มือก็เย็นหมดแล้ว ค่ะสบายดี สวัสดีครับ
ไทยบ้านนอก
ของมิ่ง
นั่งรถบ่ยังให้ใส่แอร์วะนี่ เอ็ม ปิดแอร์แน่
เออ
ปิดแอร์เลย
ปิดน้อยอะไร ไม่อยากแมนลง
เอาแมนลง
มันยังเย็นเย็นดอย
จังเย็นย่อยไอ้นี่ เอากระจกลงเปิดจังเย็นย่อยมา
นั่งกระบะ
มานั่งกระบะไป
บ่มีแอร์ลมเย็นบ่เอาอ่ะ
เอาปะ
ไป
ฮะ
จะกระบะ
เอาว่ะ
จะกระบะ รถเยอะก็ได้
ฮะ
เออจอดรถเลยพอนี่จอดรถเลย
อุ้ย
เราพอ
ไม่เท่านี่ปลาละ
ซ่อมเมนแล้วอ่ะ
อุ้ย
ซ่อมเมนตัวนู้นยังรถน่ะ รถพอทองน่ะ ซ่อมเมนตัวนู้นแล้วอ่ะ
เท่านี่ปลาเลย
ฮะ
กลิ่นหอม
ว่ะ
เอาละ
เอี้ยวแต่ยังเอี้ยวอยู่ เอี้ยว
อุ้ยที่ไหนในนี่ ไปส่งแม่เท้าแล้ว
แผ่นบุ๊กบีเอ็มอย่าเยียบเอกสาร
เดือนหน้าบ่ได้มาเจ้แม่เท้ามาห้ามื้อ เรือเท้ามาย่ามมันนี่ เนาะ สวัสดีเอ้ย
อุ้ยบีเอ็มเยียบส่งก่อนแม่ สบายดีกันสบายดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บอกแม่เท้าไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเรียบบ๊ายบาย เรียบบ๊ายบาย ໄປສົ່ງແມ່ເຖົ້າກັບມາແລ້ວ. แม่เฒ่าก็มาอยู่น้อยมื้อ พอดีเฮ็ดอันบัตร 3 มื้อมา อยู่ได้ 2 คืน 3 มื้อ ก็เลยได้ไปส่งแม่เฒ่า มื้อนี้ไปส่งมาเรียบร้อย ลืมถ่ายอันให้พี่น้องเบิ่งซ้ำว่าแม่เฒ่าได้ <laughs> อีหยัง หัวแม่เว้าวันนี้ ว่าแม่เฒ่าได้อีหยังกลับแน่ <laughs> อีหยัง แม่เว้าก็หัววันนี้ <laughs> คนอารมณ์ดี คนอารมณ์ดี บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำว่าแม่เฒ่าได้อีหยังแน่ เมือบ้าน ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้ป้ากับลุงเบิ่งเลย บ่ หิ้วของซอยแม่มานุงมานังลงไปอันท่าด่าน ก็เลยลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แม่เฒ่าก็ได้หลายอย่างอยู่กลับบ้าน บ่ มาพอดีให้คิดฮอด ยังบ่ทันได้พาไปไสจ้อย เวลาแป๊บเดียว 2 มื้อ 3 มื้อ 2 มื้อ แป๊บเดียวได้ไปส่ง มาพอดีให้คิดฮอด บ่อ้วน แม่เฒ่าเอี้ยบ่ แม่เฒ่าก็เอี้ย เอี้ยน้องLT อีหยัง เดี๋ยวจั่งพาแม่ไปเฮ็ดพาสปอร์ต จั่งได้มาอยู่โดน ลาวก็ยากเวียกเนาะ ถึงพ่อลาวก็ยากเวียก ก็เลยบ่ได้มานำ มาแต่แม่ เจ็บมืออยู่บ่ เดี๋ยวจั่งพาพ่อเฒ่าไป แม่เฒ่าไปเฮ็ดพาสปอร์ต จั่งได้อยู่กับบักหล้าโดนๆ เนาะ จั่งได้มาอยู่กับบักหล้าโดนๆ ฟ้าวเมือโพดแม่เฒ่า พอดีมา 3 มื้อ ได้อยู่ 3 มื้อบ่ล่ะ มาพอดีให้คิดฮอด เทิงย่างลงไปส่งอยู่ด่าน เทิงน้ำตาสิไหล <laughs> 3 ปีจั่งได้เห็น จั่งได้ยามกัน เห็นหน้ากัน มายาม ກັບມາແຕ່ສົ່ງແມ່ເຖົ້າ ເຮົາກໍຊິໄປອັນນີ້ ໄປສົ່ງເຂົ້າປຸ້ນແຫ້ງ ໄປສົ່ງເຂົ້າປຸ້ນແຫ້ງ ເທິງແພັກສົ່ງແດ່ ແລ້ວກະໄປສົ່ງໃນບ້ານພ້ອມ. ມື້ນີ້ໄປສົ່ງໃນບ້ານກ່ອນນະ ມື້ອື່ນກໍຊິໄປສົ່ງໄອ້ອັນນັ້ນ ພີ່ນ້ອງສັ່ງເຂົ້າມາແພັກ ດຽວນ້ອງປິນຊິແພັກສົ່ງມື້ອື່ນ ຮັບອໍເດີໄວ້ແລ້ວ. ອັນນີ້ຊິໄປສົ່ງໃນບ້ານກ່ອນ. ເຈົ້າລະບາດກໍອາລົມດີ ຄິດຮອດແມ່ເຖົ້າບໍ່ນີ້? ແມ່ເຖົ້າມາພໍດີ ເຮັດໃຫ້ຄິດຮອດ. ໜີປະຈ້ອຍ ຢູ່ໄດ້ສາມມື້. ໄປ ດຽວເຮົາໄປສົ່ງເຂົ້າປຸ້ນແຫ້ງໃນບ້ານກ່ອນ. ໃຜສົນໃຈກະສັ່ງຊື້ມາໄດ້ເນາະ ດຽວນ້ອງປິນຊິຖິ້ມເບີໂທໄວ້ໃຫ້ໃຕ້ຄລິບ. ເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນແຫ້ງ 1 ກິໂລ. ໂອ້ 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 ຢ່າດຶງແມ່ລະ ປ່ອຍໃຫ້ແມ່ ກິນບໍ່ໄດ້. ເສັ້ນເຂົ້າປຸ້ນແຫ້ງ ສົນໃຈສັ່ງຊື້ໄດ້ເດີຄັບ ນັ້ນນະ ສັ່ງຊື້ໄດ້ເດີຄັບ. ຈ້າ ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈແມ່ປິນນ້ອງTLແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ. ຄົນຂີ້ດື້.